แววของทะเลเนี่ยก็แน่ๆเลยตลก <laughs> ต้องเป็นตลกแล้วล่ะลูกเรา ไม่หรอกจริงๆแล้วทะเลเขาได้พี่ตูนมาค่อนข้างเยอะค่ะ คือเหมือนกับก้อยก็พาเขาไปเจอคนพาไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนเยอะมาก แล้วก็อยู่ที่บ้านเนี้ยเขาก็จะชอบแบบร้องเพลง Body Slam คือแบบร้องออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ถ้าจะแบบอยู่ๆจะบอกให้เขาร้องเงี้ยเขาจะเขินเขาจะไม่ร้อง แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็จะร้องออกมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรแบบเนี้ย เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอเค ลูกเราสนใจ ดนตรีสนใจเรื่องแบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ ชอบตีกลอง ก็เลยให้เขาเริ่มเรียนตีกลองแล้ว ค่ะ
เรียกว่าดนตรีอยู่ในสายเลือดของน้องทะเลเลย
ก็ว่านะก็ว่ามันเหมือนแบบมันก็ส่งต่อด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสนใจของเขาด้วย คือจริงๆคือถ้าลูกเราไม่ได้สนใจ เราก็จะไม่ได้พยายามไปยัดเยียดหรือว่าไปพุชให้เขาต้องทำอะไร แต่ว่าพอเราเห็นเขา อย่างตอนวันเกิดครบ3 ขวบค่ะพี่ตูนซื้อกลองให้แล้วเราเห็นเลยว่าเขาแบบเขาตีกลองแล้วตรงจังหวะซึ่งแบบก้อยยังตกยังตียังแบบว่าเรายังตีไม่ตรงจังหวะเลยแต่ว่าลูกเหมือนแบบเขาตีแล้วมันเหมือนเขาฟังเพลงไปด้วยแล้วเขาก็ตีตามจังหวะแล้วมันตรง ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ สนับสนุนเขาให้ถูกทางถูกที่ ก็เลย พาเขาไปลองทดลองเรียน ตอนแรกคือแบบคุณครูบอกว่าต้องเป็นเด็ก5 ขวบขึ้นไปนะถึงจะเรียนได้ แต่ว่าลองเอามา test ดูก่อน ปรากฏว่าพอ test แล้วแบบเขามีสมาธิแล้วเขาสามารถเรียนแบบสนใจได้ คุณครูก็เลยแบบสอนให้อะไรเงี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบไปเรียน
ชัวร์ๆแล้วว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นแน่ๆ
ก็ต้องรอดูอนาคตเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นความสนใจของเด็กอะสิ่งใหม่ๆ คือแบบบางทีเขาก็ยังแบบยังไม่รู้หรอกว่าเขา วันนี้เขาชอบ แต่ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นไปสนใจดนตรีอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แบบแล้วแต่เขาเลย